แชทชาโชว์นะคะในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังและลูกทุ่งพอดแคสต์นะคะได้ต้อนรับศิลปินที่เป็นขวัญใจแฟนๆมายาวนานมากๆเลยนะอุ๊ยออยรู้สึกตื่นเต้นจังเลยค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าวันนี้นะเราจะได้คุยกับพระเอกลิเกเงินล้านพี่เอไชยา มิตรชัยตอนนี้อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีน้องออยครับสวัสดีแฟนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยครับ
เย่ ค่ะนะคะพี่เอไชยานี่เป็นพระเอกลิเกเงินล้านมีให้ยืมสักล้านไหมคะพี่
โอ้โหลิเกเงินล้านจะไม่มีบ้านจะอยู่
<laughs> โอ้ยเป็นนะ
นี่
คิดแล้วนะคิดอยู่นะว่าเดี๋ยวลูกทุ่งสแควร์8ตุลาเนี่ยเดี๋ยวเจอพี่เอนะจะขอยืมตังค์พี่เอสักล้านหนึ่งได้ไหมเนี่ย
อย่าว่างั้นงี้เลยนะออย
<chuckles> ค่ะ
ตอนเนี้ยออยมีสัก10 บาทก่อนไหมขอพี่ก่อน
<laughs>
อยากกินลูกชิ้นหน้าสตูอยู่เนี่ย
อ๋อ อ๋อเหรอคะประมาณนั้นเลยนะคะก็โอ้ยไม่ได้คุยกับพี่เอแบบนานมากนะแฟนๆแล้วก็เพลงใหม่
เออ จริง
เนาะแล้วก็เพลงใหม่ของพี่เอไชยา มิตรชัยเนี่ยโอ้หลายคนก็ถามมาเรื่อยๆนะเอ้ยเมื่อไหร่จะได้ฟังสักทีแต่ว่าได้เห็นหน้าพี่เอในทีวีเนี่ยตลอดอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องของเพลงเนี่ยไม่ได้ฟังสักทีหนึ่งจนกระทั่งแบบว่าในปีนี้เนี่ยพอพี่เอปล่อยรอยยิ้มก่อนจากลาโอ้โหคนกรี๊ดเลยนะพี่เอ
ครับ ครับ ขอบคุณครับน้องออยพี่ก็ดีใจนะตอนแรกอะคาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าปล่อยไปเนี่ยไม่กี่อาทิตย์ก็คือวิวมันขึ้นเป็นแสนเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับนี่
อืมค่ะ
ก็ตกใจเหมือนกัน ชื่นใจครับแค่นี้เรามีกำลังแล้ว ไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าอยากทำเพลงขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นความสุขด้วยมันคืออีกหนึ่งอาชีพที่พี่
ค่ะ
ต้องบอกจริงนะว่าเด็กรุ่นหลังๆอ่ะ บอกว่าเห็นคุณลุงคนนี้เขาอยู่หน้าจอเขาเป็นลิเกเหรอแม่
<chuckles> โอ้ยคุณลุงนะ
ลุงเขาเป็นนักร้องเหรอแม่อะไร
อ๋อนะคุณอาก็พอมั้งคะพี่เอดูจากใบหน้าพี่เอที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเป็นคุณอาก็พอ
อุ๊ยขอบคุณครับออยพูดดีมากเลยพระจะอวยพระพรอย่างหนัก
<chuckles> <laughs> ค่ะก็คือแบบว่าตั้งแต่กระทงหลงทางนี่20กว่าปีนะคะพี่เอ
ใช่ใช่ครับตั้งแต่ปี 41ที่ได้รางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทาน
อืม ค่ะนะคะแล้วก็ตลอดมานี่ก็มีเพลงให้เราได้ฟังตลอดแบบดังเพราะฮิต 100% นะคะจนกระทั่งล่าสุดรอยยิ้มก่อนจากลาแปลว่าเพลงนี้ต้องมีความพิเศษจริงๆพี่เอถึงหยิบมาทำให้แฟนๆได้ฟังกัน
จริงๆครับเพราะว่าหนึ่งเราอ่ะได้ครูเพลงที่ดีก็คืออาจารย์ภูมิเลศสายวิจิตรนะครับซึ่งท่านเขียนเพลงเล่รักของพี่แอลยอดรักที่โด่งดังและพี่เคยเอาเพลงอาจารย์ไปร้อง
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ยังเคยดูพี่ไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแล้วก็ไม่เคยแต่งเพลงให้กับพี่จนวันหนึ่งเนี่ยแกได้ไปดูข่าวทางทีวีแล้วก็เห็นคู่นึงเนี่ยเลิกล้างห่างหย่ากันไป
ค่ะ
แล้วก็จูงมือกันไปคือไปเซ็นใบหย่ากันแล้วก็
อืม
เสร็จจากการหย่าที่อำเภอแล้วก็ติ๊กกันต่อว่าไปกินข้าวด้วยกัน
ค่ะ อ๋อ
ไปไหว้พระด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจากกันด้วยรอยยิ้ม
ค่ะๆ
พี่อ่ะเลยมานั่งคิดว่าดีจังเลยอาจารย์แล้วผมว่าไม่มีเพลงแล้วก็ทำเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับหนึ่งสังคมตอนนี้ต้องบอกเลยว่ารุนแรงเหลือเกิน
ใช่ค่ะพี่เอ
หลายคู่ดูข่าวแต่ละวันไม่เว้นแต่ละวันเห็นไหมครับว่า
ค่ะ
ผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัวทะเลาะตบตีกันนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้ครับ
ค่ะ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ยังเป็นอีกหนึ่งมุมนะที่บอกว่า ไม่จำเป็นต้องทำร้ายกันไหม
ค่ะ
ถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆเนี่ยเราจากกันด้วยรอยยิ้มก็ได้นะ
อ๋อค่ะ
เหมือนกับผู้ที่อาจารย์นำมาเนี่ยอันนี้คือโลกของความเป็นจริงนะครับที่เขาโด่งดังมากในโลกของ
ค่ะ
TikTok ในโซเชียล
ออยเคยเห็นข่าวนี้เคยเห็นข่าวนี้อยู่เคยเห็นข่าวนี้อยู่ค่ะพี่เอ
มันมีตัวตน ฮะ
เออที่เขาเลิกกันไปแต่ว่าเขาก็ยังแบบดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อ่า ใช่ก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่จำเป็นนะบางทีแล้วเพลงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราได้ดูแล้วเนี่ยอย่าง MV ที่พี่ทำมาเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็น มันอาจจะเป็นแทงใจบ้างเล็กๆน้อยๆนะของคนที่เคยอยู่กันมานะครับ
ค่ะ
อาจจะบอกมันนึกถึงแต่สิ่งที่ดีๆแต่เมื่อมันหยุดกันไม่ได้จริงๆเนี่ยครับไม่ต้องทำร้ายกันไหม
อื
ไม่ต้องไปตบตีไม่ต้องจากกันด้วยอาฆาตไหม
ม ค่ะ
ก็ไปจากกันด้วยรอยยิ้มเหมือนอย่างในเพลงที่พี่กำลังนำเสนอเนี่ยแหละครับ
ค่ะพี่นะคะ
อืม
ออยชอบมากเลยนะคะพี่เอเวลาที่ฟังเพลงเนี้ยก็อย่างเช่นท่อนที่บอกว่าคบกันเหมือนน้องเหมือนพี่แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยก็คือเราก็คือสามารถจะดูแลช่วยเหลือกันไปได้ตลอด
จริงบางที
เออ
มันมีเรื่องกันเอาไปแล้วเนี่ยนะครับบางทีมีเรื่องเราก็เป็นเพื่อนกันได้ไหมคุยกันดีๆแบบนี้ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันดีกว่าการที่เราจากกันไปถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำร้ายกันแต่โอ้โหโกรธแล้วเกลียดไม่ต้องมาเจอหน้ากันเลยอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นไฟทั้งสองฝ่ายเลยนะ
อืมค่ะ
จบกันในโถชาติหนึ่งของคนเรามันจะยืนยาวอีกสักเท่าไหร่
ค่ะพี่เอนะคะซึ่งออยอะแวะเข้าไปดูในช่องยูทูบนะคะมิตรชัยแฟมิลี่นะคะซึ่งก็มี
ครับ
MV ที่เป็นภาพสวยมากด้วยนางเอก MV ก็สวยนะพี่เอคนนี้คือใครอะคะ
ครับ ชื่นใจมากๆเลยน้องเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยพระเอกและนางเอกไม่เคยเจอกันมาก่อน
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็พอได้มาตกผลึกที่คู่นี้นะครับได้เลือกส่งมาที่เลือกกันหลายคนมากเลยจะเอาสไตล์ไหนเอาหน้าเป็นไทยหน้าเป็นเกาหลีนู่นนี่นั่นนะครับแต่มาตกผลึกที่คู่นี้พอตกผลึกปั๊บแล้วนัดถ่าย
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
MV หนูเชื่อไหมว่าพี่อะน้ำตาซึมเลยนะ
ค่ะ
พี่ไม่ได้ไปพี่ไม่ได้ไปดูงานแต่ว่าน้องชายก็คือน้องมิตร ไปคุมแล้วก็ผู้กำกับนู่นนี่
อืม
กล้องเครื่องทีมงานเสื้อผ้าหน้าผมบอกว่าพี่เอชื่นใจกับเด็กคู่นี้จังเลย
ค่ะ อ๋อ
ตัด อะไรไปบอกอะไรไปเล่นได้หมดเลย
ค่ะ
แล้วเล่นจนคนเชื่อว่าเขาคือผัวเมียกัน
ใช่ๆเล่นดีมากค่ะ
พี่ยังเชื่อเลยอ่ะจริงๆพี่ยังแบบตายแล้วแล้วชื่นใจมากเลยเล่นจนเราเชื่อนะพี่ดู MV ครั้งแรกพี่น้ำตาซึมน้ำตาไหลเลยอ่ะ
เออ ค่ะ อืมๆๆเล่นดีเล่นดี
เพราะมันกินใจเราเหมือนกันนะ
ค่ะนะคะอยากให้แฟนๆเข้าไปชมนะคะ MV เพลงนี้รอยยิ้มก่อนจากลารับรองว่าได้ชมคือภาพสวยแล้วก็น้องๆทั้งสองคนเนี่ยออยถึงต้องถามพี่เอไงว่าโอ้โฮนางเอกคือใครทำไมเขาเล่นดีจังอะไรอย่างเงี้ย
พี่กำลังอยากจะฝากกับเนี่ยผู้จัดหลายๆคนเลยอะบอกอยากให้น้องเล่นหนังเล่นละครกันเลยอะแต่เขามี
ค่ะ อ๋อ
น้องเป็นโมเดลลิ่งอะไรพวกนี้ก็ดีครับน่ารัก
อ๋อนะคะ
เก่งด้วยนะความสามารถเยอะแยะเลยทั้งสองคนเลย
ค่ะนะคะในคอมเมนต์ในยูทูบนะคะมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งออยชอบมากเลยสุดยอดทั้งเสียงร้องสุดยอดทั้งความเยาว์วัยของคุณเอ
<laughs> ใครเอ่ยเดี๋ยวผมจะส่งรางวัลไปให้ใครเอ่ย
<laughs> เออเนี่ยเขาคอมเมนต์ดีนะเขาบอกเขายังพิมพ์อีกนะคะกาลเวลาทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ
นี่ เห็นไหมปากหวานว่าลิเกอีกก็คือคอมเมนต์นี่แหละ
เออ ค่ะนะคะ นิดหนึ่งได้ไหมคะพี่เอมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงทั้งเรื่องของรูปร่างหน้าตาผิวพรรณทำไมเหมือนเดิมเป๊ะเลยอะคะพี่
ไม่จริงๆแล้วนะพี่เคยพังไปแล้วแล้วก็สุดท้ายอ่ะเราปล่อยตัวไม่ได้เราอยู่หน้าจอหน้าสื่อแล้วก็มันมีโฆษณามันมี สินค้านู่นนี่นั่นนะครับเราก็ต้องดูแลในที่เนี้ย
ค่ะ
ดูแลตามอัตภาพจริงๆนะในขณะที่
อืม
เพราะว่างานของพี่อ่ะบางทีแล้วตอนนี้พี่ตื่น 5:30พี่ต้องตื่นทุกเช้าเลยนะ
ค่ะ
ไปบาร์แล้วก็ไปรายการทีวีคือรายการทุกวันนะครับทุกเช้าอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ควรที่จะกินจะอะไรเงี้ยแต่ต้องยกความดีให้กับแม่บ้านแล้วก็ภรรยา
อ๋อ
เขาจะไปเสิร์ฟสิ่งที่ดีๆอาหารการกินคือดูแลเราไม่ให้ขาดตกบกพร่องครับลูกด้วย
ค่ะ อ๋อพี่เอได้เคยกินหมูกรอบไหมคะ
เป็นกันทั้งครอบครัว เคยทำไมหรอ
อ๋อเคยกินอยู่นะก็คือมันเป็นอาหารที่มันทำให้อ้วนทำให้แบบว่า มันไม่ใช่อาหารเพื่อ
เคยอ่านเลย พี่อ่านข่าวเช้าเนี่ยขอให้เจ้าน้องอาร์ตอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ส่งมาให้กินในรายการแล้วก็ชอบมากด้วย
กินหมด <laughs>
ไอ้แป้งมาเห็นผอมๆเนี่ยหมูกรอบเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะ
ค่ะ โอ้โฮ โอ้โฮหมูกรอบหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยเนาะกินใช่ไหมคะ
ชอบมากที่สุด กินไปประจำเลยหนูเอ้ย
อื้อฮือ
มีเนี่ยแฟนๆที่ดูหนูอยู่ตอนนี้นะครับคอมเมนต์นี้เข้ามาได้นะใครชอบบ้างล่ะทุกคนแหละ
ค่ะ ค่ะเออนะคะเราก็นึกว่าพี่เอกินแต่อาหารสุขภาพเพื่อจะดูแลตัวเองอะไรแบบนี้
ไม่
อ๋อ
อยากกินกินเลยเพราะว่าจริงๆอ่ะแต่พี่นะพูดจริงๆตามหลักว่าทำไมมันไม่อ้วนเพราะว่าหนึ่งเราทำงานเวลาที่เราจะมานั่งแบบนั่งกินเป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างเงี้ยมันไม่ได้
ค่ะ ไม่มีเวลา
งานมาบังคับใช่ครับ
อืมนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลจริงนะครับกินได้ครับแต่ว่าเราก็ต้องอะไรอ่ะต้อง
ออกกำลังกายไหมคะ
ไม่ปล่อยจนเกินไปไม่ตามใจตัวเองจนเกินไป
อ๋อได้ออกกำลังกายไหมคะพี่เอ
ออกครับเพราะว่าพี่ว่า
ออกเหมือนกัน
ด้วยถ้ามีเวลานู่นนี่นั่นก็ต้องด้วย
อ๋อโอเค
เรื่อง พูดย้อนไปนิดนึงอาจารย์ส่งนี่มาบอกพอดีเลยเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวเป็นของคู่สามีภรรยาเขาเกิดขึ้นภายปลายปี65
ค่ะ
คงลองไปดูก็ได้ครับเมื่อก่อนเนี่ยมันดังมากใน TikTok ครับเรื่องเนี้ยที่เขียนเป็นเพลงเนี่ย
อ๋อค่ะ ค่ะนะคะก็คือเป็นที่มา
แล้วมา ใช่ใช่ใช่
ที่มาของเพลงรอยยิ้มก่อนจากลาของพี่เอไชยา มิตรชัยนั่นเองนะคะนอกจากเพลงนี้ที่เข้ามาฮิตติดชาร์ตที่90ลูกทุ่งรักไทยแล้วยังจะมีแบบว่าเพลงที่จะปล่อยวันพรุ่งนี้ก็คือ1ตุลาคมเลยนะคะชื่อเพลงก็คือ
อืม <chuckles> ต้อนไว้ไปให้แม่ครับ
นี่ต้อนไว้ไปให้แม่นะคะสนุกสนุกแน่นอนใช่ไหมคะพี่เอ
ใช่ครับแต่ว่าไม่ทิ้งความเป็นไทยนะเพราะว่าเป็นความฝันของพี่เลยพี่เนี่ยทำเพลงมาทุกอัลบั้มเลยเคยทำเพลงมาอยู่เพลงหนึ่งคอยนางที่อ่างทองซึ่งเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นนะมีเสียงเปิงเข้ามาแล้วก็จะมีจังหวะตะโพนเข้ามาในอัดในชุดนั้น
ค่ะ
ถูกฝั่งรื้อเพลงจังหวะรำวงเขาก็ไม่ให้พี่ทำเป็นรำวงเขารื้อเพลงเลยเพราะว่าค่ายเพลงเนี่ยอยากปรับลุคของพี่ไม่ให้ได้ยินเสียงตะโพนไม่ได้ยินเสียงของเครื่องดนตรีไทย
อ๋อ ค่ะ
แล้วมันเป็นอะไรที่แบบสะกิดใจพี่มาตลอดเวลา
อ๋อ ค่ะ
พอมีโอกาสในตอนนี้พ่อไม่รอจริงๆลูกพ่ออยากทำอะไรพ่อต้องทำแล้วเพราะว่าเวลาพ่อเหลือน้อยเลย
ค่ะ <chuckles>
<laughs> พ่อเลยทำตามใจพ่อเลย
เออ
แล้วก็ เหมือนรอยยิ้มก่อนจากลานะครับเห็นปะมันจะมีเครื่องไทยเข้าไปผสมผสานจะมีปี่มอญจะมีตะโพนนู่นนี่นั่น
ค่ะ ค่ะ
พี่ใส่เต็มที่เลยครับเหมือนกันเลยครับ ต้อนไว้ไปให้แม่ก็ยังมีความเป็นไทยอยู่ในนั้นด้วยแต่มีความสนุกแล้วก็กุ๊กกิ๊กอยู่ในเพลงครับอยากให้ฟังจริงๆเลยเดียว
อ๋อ อา นะคะก็เดี๋ยวต้องรอฟังพรุ่งนี้ปล่อยวันแรกนะคะเป็น lyric ที่มิตรชัยแฟมิลี่นะคะช่องยูทูบแล้วก็ที่90ลูกทุ่งรักไทยด้วยรวมถึงบนเวทีลูกทุ่งสแควร์วันอาทิตย์ที่8ตุลาคมนี้พี่เอมีกระทงหลงทางไปฝากแฟนๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ มีครับผมมีกระทงใบสวยๆไปฝากด้วยครับคุณพ่อคุณแม่ครับใครที่ยังไม่ลืมนะครับหรือว่าใครอาจจะลืมไปแล้วก็ได้เนาะเพราะว่ามันนานแล้ว
โอ๊ย ไม่ลืมเลยนะเนี่ยอืม
ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ไปฟังกันได้ครับเดี๋ยวผมไปจัดให้บนเวทีครับ
ค่ะนะคะมีกระทงหลงทางมีรอยยิ้มก่อนจากลาได้ฟังสดๆแน่นอนและที่สำคัญเพลงใหม่ล่าสุดสุดๆจริงๆนั่นก็คือต้อนไว้ไปให้แม่นะคะได้ไปโยกกันหน้าเวทีลูกทุ่งสแควร์8ตุลาคมนี้อย่างแน่นอนนะคะเจอพี่
ครับ แล้วก็น่าจะเป็นที่แรกด้วยนะ
อ๋อ
ลูกทุ่ง90ของเราเนี่ยนะบอกเลยว่า
ค่ะ
น่าจะได้เป็นอันดับหนึ่งของใครหมดเลยนะ
อืมขอบพระคุณ
ผมไม่ได้ไปที่ไหนก่อนเลยนะพูดจริงๆครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่เอแล้วก็ถ้าแฟนๆนะคะที่ฟังอยู่ไปเชียร์ไชยา มิตรชัยนะคะไปกอดไปหอมไปถ่ายรูปอะไรได้เต็มที่เลยเพราะเราไม่ได้เจอกันนานมากนะคะพี่เอ
ครับ จริง เขาไม่ทันเขาได้หอมพี่สิพี่จะไปหอมเขาก่อนนะสิเพราะพี่คิดถึงเขามากกว่าเขาคิดถึงพี่กันนะสิ
อืม <laughs> เนาะเออนะคะใครที่ติดตามพี่เอมานะคะตั้งแต่เป็นพระเอกลิเกนะคะแล้วก็เล่นละครแล้วก็ร้องเพลงนะคะไปให้กำลังใจกันได้หน้าเวทีที่ลูกทุ่งสแควร์ของเราไปถ่ายรูปกันได้เชื่อว่าแถวของการถ่ายรูปกับพี่เอไชยาน่าจะยาวถึงจตุจักรได้นะคะ
คิดถึงคิดถึงอ่ะ โอ้ พี่ก็พูดเกินไป
<laughs> เคลียร์คิวถึง5ทุ่มนะคะพี่เอกว่าจะถ่ายรูปเสร็จนะเดี๋ยวออยกลับก่อนเนาะ
โอ้ยให้ตีสองเลยครับถ้างั้นนะครับ
<laughs> ก็เจอกันบ่ายโมงถึง5โมงเย็นนะคะวันที่8นี้นะคะไปเชียร์พี่เอ
จ้ะ
ไชยา มิตรชัยรับรองว่าฟิน 100% แน่นอนนะคะเดี๋ยว
ครับ
ทราบว่าพี่เองานเยอะมากในช่วงนี้เดี๋ยวต้องปล่อยพี่เอไปแบบว่าปฏิบัติภารกิจต่อแล้วนะคะพี่เอฝากช่องทางนิดนึงตอนนี้อยากติดตามพี่เอ
จ้ะ
ไชยาเนี่ยทาง Facebook มีเล่น TikTok หรือว่า YouTube อะไรช่องทางไหนบ้างกับแฟนๆเชิญเลยค่ะ
มีหมดเลยครับพิมพ์ไปที่ไชยา มิตรชัยก็ได้ครับไป search ใน Google ก็ได้ว่าช่องทางการติดต่อนะครับก็มีทั้ง Facebook มีทั้งInstagram มีทั้ง Twitter แล้วก็มีทั้ง อะไรอะ TikTok มีหมดเลยครับ
TikTok ค่ะ
ครับแล้วก็
YouTube
YouTube นะครับมิตรชัย ไชยา มิตรชัยก็มีแล้วก็อีกช่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนติดตามนั่นก็คือเพราะจะมีคลิปของครอบครัวอยู่ในนั้นด้วยนะครับก็คือมิตรชัยแฟมิลี่ครับ
ค่ะ อ๋อมิตรชัยแฟมิลี่นะคะรวมถึงน้องแป้งมิตรชัยนะคะโอ้โหเป็นนางเอกละครเยอะหลายเรื่องมากตอนนี้กำลังฮอตสุดๆเลยน้องแป้งเป็นยังไงบ้างคะพี่เอช่วงนี้
ครับ เป็นห่วงลูกมากเลยตอนนี้นะครับแต่เขามีความสุขและด้วยกำลังของเขาแป้งยังเด็กน้อยอะครับแล้วก็
ทำได้ลุยได้
ได้ใช่เชื่อไหมว่าเข้าไปในห้องลูกอะบางทีลูกกลับมาปั๊บแล้วก็พ่อหนูกินข้าวอิ่มแล้วหนูขอขึ้นข้างบนก่อนนะแล้วก็หายไปเลยเปิดประตูไปทีโอ้โหบทละครนะครับวางอยู่เต็มเตียงก็คือหลายเรื่องในตอนนี้นะครับฝากติดตามลูกสาวด้วยนะไม่ใช่หรอกครับจริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นของลูกสาวผมหรือว่าศิลปินท่านหนึ่งท่านใดอ่ะผมอยากให้แฟนๆช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาเหล่านั้นด้วยเนื่องจากว่าอะไรรู้ป่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนที่ทำงานมาเนี่ยนะครับบางทีเหนื่อยจากงานนะแต่ถ้าได้กำลังใจดีๆเนี่ยนะครับจากหลายๆท่านเนี่ยมันคือแรงที่จะฮึดสู้ในวันต่อไปได้จริงๆนะครับ
ค่ะ
เหมือนกับพี่เอเองก็เหมือนกันที่จะไปนะครับวันนี้เตรียมตัวเต็มที่เลยนะวันที่8เนี่ย
นะคะ ค่ะพี่
บอกเลยครับ ไปให้ได้แล้วก็ฝากอยากไปเจอกับทุกๆคนจริงๆครับแล้วก็ฝากผลงานลูกสาวไว้ด้วยเลยครับเดี๋ยวถ้าเผื่อว่ามีงานเพลงใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะได้ยินเสียงหวานๆจากลูกบ้างและ พ่อก็เยอะและ
<laughs> ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกัน8ตุลาคมนะคะส่งท้ายพี่เอคะขอรอยยิ้มก่อนจากลาสักหนึ่งท่อนที่พี่เอชอบที่สุดค่ะ
ครับ คนที่ใช่ กลายเป็นคนที่ ไม่ใช่ สองเราต้องจบกันไป แยกกันไป ด้วยรอยยิ้มหวาน ก่อนจากไปฟังที่งานดีกว่า
นี่มีหยุดให้ไปต่อวันที่8ตุลาคมด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่เอ ไชยา มิตรชัยมากๆนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
เช่นกันครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแฟนๆค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะเพลง ต้อนไว้ไปให้แม่นะเดี๋ยวได้ฟังที่90ลูกทุ่งรักไทย1ตุลาคมพรุ่งนี้ปล่อยวันแรกเลยนะคะแต่ว่าวันนี้รอยยิ้มก่อนจากลาแวะไปชม MV กันก่อนค่ะที่ช่อง YouTube ของพี่เอไชยาเข้าไปใน Google ก็พิมพ์ได้เลยรอยยิ้มก่อนจากลาแล้วก็เพลงอยู่ในชาร์ตของ90ลูกทุ่งรักไทยด้วยแล้วก็เจอกันที่ลูกทุ่งสแควร์ค่ะพักกันสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ